วันนี้นะคะเบสก็มางานอีเวนต์นะคะ เป็นงานเปิดตัวแอปพลิเคชันยามี่นะคะ
หลักๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมกับแฟนคลับด้วย
อ่ะข้อแรกนะคะ ขี่ช้างจับอะไรคะ
ตั๊กแตน
ไก่เห็นอะไรงู ตาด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 า
ด้วยถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับโชว์สุดพิเศษจาก
สวัสดีค่ะ พบกับ Channel คำสิง Family นะคะทุกคน วันนี้นะคะเบสก็มางานอีเวนต์นะคะ เป็นงานเปิดตัวแอปพลิเคชันยามี่นะคะ ซึ่งนะเขาบอกว่าธีมแบบ colorful เราก็เลยมาแบบ colorful นะคะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมกับแฟนคลับด้วยแอบก่อนแอบ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆ เนี่ยแหละค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ เบสนะคะ เบสรักวณีคำสิงนะคะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ Yeah, yeah. ในวันที่โลกมันเงียบเหงา แค่มีเธอเดินเข้ามา อะไรที่ดูช้าช้าก็ดูเหมือนว่าจะหายไป ใกล้แค่ไหน เธอก็ไกลเกินไปทุกที เลยทำได้แค่นั้น เก็บเธออยู่ตรงนี้ละกัน อยากบอกว่าฉันแอบไปคิดกับเธอหน่อย ฉันอาจจะแอบรักเธอหน่อยๆ เก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอก็คงไม่ว่า อยากมีตัวตนหน่อยได้ไหม ไม่ใช่คนนอกสายตา อยากให้เธอมองเข้ามาแล้วเห็นฉันอยู่ในแสงไฟ แค่มีนาทีหนึ่งเท่านั้น เป็นคนที่โดนสนใจ ไม่เคยต้องการมากมาย แค่ได้จำไว้ก็มากพอ อยากบอกว่าฉันแอบคิดกับเธอบ่อยๆ ฉันอาจจะแอบรักเธอ หน่อยๆเก็บไปฝันไม่ใช่น้อยเธอก็คงไม่ว่าก็เพราะฉันอาจจะฝันมากไปนิดเดียวฝันว่าได้เป็นคนนั้น ฝั่งนี้ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะคะ พร้อมกันค่ะอยากบอกว่า น่ารักฉันอาจจะอาบรักเธอหน่อยๆฝั่งนี้ ฉันอาจจะฝันมากไปนิดเดียวฝันว่าได้เป็นคนนั้นอยากตื่นมาได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนนั้นของเธอ ฉันอาจจะอาจรักเธอหน่อยๆ ก็เพราะฉันอาจจะฝันมากไปนิดเดียวฝันว่าได้เป็นคนนั้น อยากตื่นมาได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนนั้นของเธอ Hey yeah yeah.
อยากบอกว่าฉันน่ะไปคิดกับเธอบ่อยๆ
นะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ แล้ววันนี้แจกของรางวัลเพียบเลย เริ่มต้นคุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดันยาลี่ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นกดห้า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จบงานแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาเล่นเกมกันเพราะว่าแฟนคลับมาหาเราทั้งทีนานๆจะได้เจอแฟนคลับนะคะทุกคนเกมมีอยู่แว่ เดี๋ยวนะนี่คือเสร็จงานปุ๊บให้เล่นเกมเลยยังไม่รู้เลยนี่เจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่ามีเกมอะไรบ้างเอ่อเราจะมาถามคำถามถามไว ถามเร็วตอบไวถามไวตอบเร็ว ต้องตอบให้ได้ภายในห้าวิเนาะ ห้าหรือสาม สามวิเอาแบบเร็วมาก แล้วก็ถ้าตอบได้ได้รางวัลที่เป็นของใช้ของเบส เบสเบสใช้เองจริงๆ ขออีกสี่คนค่ะ วันนี้เดี๋ยวต้องเต้นกับแม่จีนนะ สามคนค่ะ มาค่ะ อ่ะ หนูเล่นให้ดูก่อน คือมันจะเป็นอย่างนี้นะ สมมุติว่าหนูถามว่า สมมติข้อแรกนะ เดี๋ยวแครอทตอบ คำถามคือ ถามไวตอบไวตรงๆ
เบส
อย่างเงี้ย อ่า อย่างเงี้ย แต่โจทย์ของเราคือสุภาษิตไทย ข้อแรก รอนับนะ หนึ่ง สอง สาม พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ แต่ไม่รู้จะตอบได้ป่ะนะ
พร้อมนะ ต้องได้หนูต้องมันง่ายมากค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น หนูเอาง่ายๆมา อ่ะ ข้อแรกนะคะ ขี่ช้างจับอะไรคะ
ตั๊กแตน
ข้อต่อไปคือ แข่งโคกขึ้นอะไรคะ เข็นครกขึ้นอะไรคะ
เข็นภูเขาเหรอ
ไม่เป็นไรหนูมีรางวัลปลอบใจ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเซ็นนะคะ เดี๋ยวหนูค่อย
เอามา เอามา เอาแปลว่าอะไร
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
เซ็นเลยไหม
แม่จีนต้องเต้นกันป่ะเตอเด้อเด้อเด้ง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  ได้
แชร์ก็ได้
อะไรนะ
วิวแชร์
วิวแชร์
อิงฟ้าไง
อ่าเตออ๋อ หนูก็งง เตอเด้อเด้อเตอเตอเด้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 อเตอเด้อ
Bésame, tócame.
งมเข็มในไหนคะ หุย
ไม่หาสมุดใช่ใช่
ไก่เห็นอะไรงู ไก่เห็นตีนงู
อ๋อ
งูเห็นนมไก่ ไม่เป็นไรค่ะ เราได้เราได้เราได้รูปปลอบใจ หนูกับพี่ตรงเหมือนกิ่ง
เครื่องทำใบหยก
ว้าวเดี๋ยวคนที่ได้รางวัลเชิญตรงนี้ค่ะ ตาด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 า คือเป็นหมวกที่หนูใส่แล้วก็จะมีรูปประกอบอย่างนี้นะคะคือหนูใส่จริง ให้สองอย่างคือรางวัล นี่ไง อันนี้ อุ้ยพี่ตรงถ่ายให้ด้วยนะรูปนี้
เห็นไหมบอกแล้วเป็นแฟนคลับคู่นี้จะเอ๊ะ
เราทำเลยไม่มีนักข่าวแล้วเนี่ยตรงเนี้ย หนูหวีดได้เลยเต็มที่
ตลอดเลยเอ๊ะอะโอะ
อันนี้ก็พี่ตรงถ่ายให้
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ต่อไปใครอยากได้รางวัลใครมีลิปสติกเบสเลิฟได้รางวัลเลยค่ะ โอ้มาแล้วค่ะ ใครมีลิปสติกหนู ใครมีมากกว่าหนึ่งแท่งออกมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
ห้าแท่งห้าสีเลย
ห้าแท่งห้าสีก็ให้เลย อันนี้หนูใช้ตั้งแต่ดัดฟันน่ะ ก็เลือกหนึ่งสีแล้วออกมา หนูขอเลือกสี ใครมีศูนย์สามค่ะ สีขายดีด้วยนะ
เจ๊แขก เจ๊แขกทำไมจำไม่ได้
น่าจะมอต้นน่ะ เราเหลือผู้โชคดี หกท่าน เบสเลิฟ ใครพูดยาวสุดได้เลย พูดว่าเบสเลิฟให้ยาวที่สุดนะคะ ได้หมวก โอเค หนึ่ง สอง สามค่ะ
เบสเลิฟ
หกค่ะ เอาเมมไว้ เมมไว้ หนึ่ง สอง สาม
เบสเลิฟ
สอง สองท่านแรก หกวินะคะ เท่ากัน เอาแม่สละสิทธิ์เหรอคะ หนึ่ง สอง สาม
เบสเลิฟ
สิบสี่วิ สู้ไหมคะ ไม่สู้เหรอ สู้เปล่า น้องพิมพ์สู้ เราหนีเรียนมาใช่ไหม
ใช่ค่ะครูดุ
เอาครูดูอยู่นะ
ครูดุแล้ว เบสเลย
เฮ้ยแจ็คสันหวังมา สิบห้า ขนาดบอกว่าแจ็คสันหวังมานะ น้องยังไม่แบบมาหันไปมองเลยอ่ะ
ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบเธอคนเดียว
หนูไม่ได้ขายของเลยแต่แบบรูปหนูมีแต่รูปลิฟต์
นานหาตั้งแต่ตอนที่ อ่า ตอนที่ไปกับซิมจำได้ไหมที่ทำกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะที่อยู่แถวสุวรรณภูมิเนาะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ อ่า
ก็ไม่เจอน้องอีกเลย
อ๋อ ใช่หนูไม่ค่อยออกงาน
นานมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ้านแม่แม่ตรงตรงเบสค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม่แม่ขอบคุณค่ะ หนูอยากอยู่กลุ่มนี้จัง อ๋อ หนูต้องเข้าไปตรงไหนอะ หนูเล่นไม่ค่อยเป็น หนูเล่นไม่ค่อยเป็นค่ะแม่ ว้าว แม่จีนต้องเต้นด้วย แม่จีนคือเบสคำสิง ในร่างในร่างที่เบสไม่สามารถได้ให้แม่ทำก่อน สมมติว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือตรงๆ แม่จีนจะให้ยังไง อ่าหนูจะได้รู้เลยว่าแบบเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวหน้าพี่ตรงแปะตรงนี้ แล้วพี่ตรงทำไงคะ
พี่ตรงก็จะโอบ
อ๋อ ขอบคุณค่ะแม่โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากขอบคุณทุกคน ที่เติมเต็มหัวใจ คอยเป็นกำแพงไว้แม้เรื่องเลวร้ายผ่านเข้ามา เปิดเพลงเพลงนี้เอาไว้ ให้มันโอบกอดนะ
Speed นะครับ and action. พอดีเลย
ต้องกลับแล้วค่ะเพราะว่าโอ๊ตจะไปดูบิวกิ้นค่ะ เออฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่ ทุกคนคะหนูรูปเหลือมีใครอยากได้ไหม ไม่ต้องแย่งกันนะจะพอแล้ว สวัสดีค่ะ